ตราบใดที่ business เราครับยังไม่หยุดเรายังมีการพัฒนาใหม่เรื่อยๆ เราต้องพร้อม support แอปพลิเคชันของเราตามฟีเจอร์ใหม่ๆที่มากขึ้น service มาแล้วเราจะทำให้ lead ลูกค้าเนี่ยมาใช้งานเราได้อย่างไร มีเคสเข้ามาหาเราได้ทุกเมื่อ เราต้องพร้อมรับปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ 24 ชั่วโมง สวัสดีครับ ติครับกมลนพอรุณรัตน์ครับ เราอยู่กับอะไรสักอย่างที่มันพร้อมจะระเบิดได้ตลอดเวลาทั้งที่เราคาดการณ์มาก่อนก็ดี สิ่งที่เราไม่คาดฝันมาก่อนก็มี เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราครับก็คือถ้ามันมีอะไรสักอย่างระเบิดปุ๊บไฟไหม้ตุ้มตามเราจะต้องเป็นคนกลุ่มแรกที่ต้องไปที่เกิดเหตุก่อนเราคอยประเมินสถานการณ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันจะมีช่วง 6 โมงเย็น Database down อย่างที่คนรู้กันว่าตอนเย็นคนจะเริ่มหาของกินแล้ว มันจะเริ่มเดือดร้อนไปทุกภาคส่วน User ก็สั่งอาหารไม่ได้ ฝั่ง Dev ก็วุ่นวายกันว่าเกิดอะไรขึ้น ตอนนั้นที่จำได้ว่ามันพังไปเนี่ย พังไปหลักชั่วโมงเลย ซึ่งหลักชั่วโมงที่มันพังไปเนี่ยก็คือเราเสียออเดอร์ไปละหลายออเดอร์อยู่เราก็ต้องรีบเอาระบบเรากลับมาให้เร็วที่สุด เพื่อว่าเราจะได้มาเสิร์ฟ User ต่อ งานที่ผมทำครับก็คือ Site Reliability Engineer ครับหรือ SRE งานนี้เรามี mission สั้นๆ ก็คือเราทำยังไงก็ได้ให้ระบบไม่ล่ม เราต้องดูส่วนที่เป็นเซิร์ฟเวอร์ว่าสามารถรองรับความต้องการของลูกค้าได้ไหม และถ้ามีลูกค้ามาใช้งานเยอะขึ้นเนี่ยเราจะเพิ่มจำนวนมันยังไง ความสนุกหรือความท้าทายของ SRE นะครับก็คือการที่เราได้เจอปัญหาใหม่ๆทุกวัน เพราะว่าตราบใดที่ business เราครับยังไม่หยุดเรายังมีการพัฒนาใหม่เรื่อยๆ SRE ก็ต้องพร้อมรับปัญหาที่จะเกิดขึ้น เราต้องพร้อม support แอปพลิเคชันของเราตามฟีเจอร์ใหม่ๆที่มากขึ้น SRE จะดูเรื่อง Infrastructure หลักๆก็คือส่วนที่ไม่ได้เป็นคนทำแอปโดยตรง แต่เป็นคนที่คอย support คนทำแอปอีกที ที่ LINE MAN Wongnai ครับ Engineer ทุกตำแหน่งครับจะสามารถ grow ได้เป็น 2 สายก็คือ คุณจะเป็น Specialist ในตำแหน่งเดิมที่สูงขึ้นก็ได้ คุณจะเป็น Staff Engineer Principal Engineer ขึ้นไปเป็น Chief เลยก็ได้ หรือถ้าคุณมี Seniority ระดับหนึ่งคุณจะสามารถ turn over ไปเป็นสาย Engineering Manager ก็ได้ ผมเรียนจบจากสาขาวิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ครับภาควิชาวิศวกรรมศาสตร์ ก่อนหน้านี้เป็น DevOps Consultant แต่มันจะมีจุดหนึ่งของการเป็น Consult ที่ว่าเราไปหาลูกค้าหลายเจ้าครับ แต่เราไม่ได้ดูลูกค้าเจ้านั้นเป็นระยะยาว ไม่ค่อยจะรู้ว่าสิ่งที่เราทำลงไปให้เขาเนี่ยมันโอเคไหมดังนั้นมันเลยมีแนวคิดที่ว่าอยากมาลองทำเป็นตำแหน่งที่เรามี Product ของตัวเอง ก่อนเข้ามาเนี่ยครับเราจะคิดว่าอ๋อเราคงมาทำเป็นดู pipeline ดู monitoring แต่หลังเข้ามาทำเนี่ยครับเราต้องทำงานกับคนหลายกลุ่มมากขึ้น เราต้องคุยกับ Developer เองว่าแบบนี้ทำได้ไหม ต้องคุยกับ QA Tester ว่าตรงนี้ test ได้ไหม ผล performance ผ่านไหม แล้วเราก็ต้องวางแผนเรื่อง resource ด้วยว่าเซิร์ฟเวอร์เรามีพอไหม หรือแม้กระทั่งบางทีต้องไปคุยกับ Marketing ครับว่าเขาจะทำแคมเปญและสักอย่างเนี่ยด้วยการ lead user ขนาดนี้มาที่เซิร์ฟเวอร์เราเนี่ยเซิร์ฟเวอร์เรารับไหวไหม Hard skill ที่ต้องมีเลยครับคือต้องมีความรู้เรื่อง Infrastructure ก่อน Dev ทำ service มาแล้วเราจะทำให้ lead ลูกค้าเนี่ยมาใช้งานเราได้อย่างไรสิ่งที่ 2 ที่ต้องมีครับก็คือ coding บางทีเราจะต้องไปดูโค้ดที่เขาเขียนไว้แล้วแล้วต้องแนะนำว่าอ่ะตรงนี้โอเคตรงนี้ไม่โอเค นอกจากนี้จะต้องมีความรู้เรื่องการสร้างระบบ Monitoring ด้วยว่าเราจะสร้างระบบ Monitoring ได้ยังไงให้มันครอบคลุมระบบที่เรามีได้มากที่สุด สุดท้ายคือเรื่องทักษะการแก้ปัญหา soft skill ที่สำคัญสำคัญเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของภาษาอังกฤษต้องได้เพราะว่า document ต่างๆที่เป็นภาษาไทยเนี่ยจะมีน้อยแล้วก็อีก skill หนึ่งสำคัญคือเราต้องมีทักษะในการสื่อสารกับคนอื่น สมมุติว่าเป็นปัญหา Database ไม่ได้ Index ถ้าเป็นคุยกับ Marketing หรือเป็น Product อะไรครับก็จะบอกว่า อ๋อ เหมือนพี่ไปห้องสมุดอะครับ แล้วพี่ไม่รู้ว่าหนังสืออยู่ตรงไหนอะอันนั้นอะคือการไม่ทำ Indexing แต่ถ้าพี่ไปห้องสมุด แล้วพี่เห็นชั้นหนังสือที่แปะว่าวรรณกรรมอยู่ตรงนี้ วิทยาศาสตร์อยู่ตรงนี้ ตรงนั้นนะครับพี่จะสามารถเข้าไปหาหนังสือที่พี่ต้องการหาได้เร็วมากขึ้น จริงๆก็คือจะมีผู้หญิง 1 คนอีก 7 คนเป็นผู้ชาย พอเรามาอยู่ในยุคคลาวด์แล้วเนี่ยครับเราจะดูในระดับที่เป็นแพลตฟอร์มขึ้นไป มันจะไม่เกี่ยวแล้วว่าคุณจะเป็นผู้ชายผู้หญิงเพราะเราคุยกันด้วยไอเดียล้วนๆ สิ่งที่ต้องเตรียมใจไว้เลยนะครับคือมันอาจจะมีเคสเข้ามาหาเราได้ทุกเมื่อ เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์เรา run 24 ชั่วโมงครับดังนั้นเราต้องพร้อมรับปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ24 ชั่วโมง การที่เป็น SRE ครับก็คือเราจะไม่ได้ขลุกอยู่กับการเขียนโค้ดสร้าง service อย่างเดียว แต่เราจะต้องดูหลาย ๆ ส่วนบางครั้งสิ่งที่เรามีอยู่อาจจะไม่ตอบโจทย์ความต้องการ เราก็ต้องไปหาของใหม่มา test แล้วก็เอามาจัดการปล่อยมันลงที่เซิร์ฟเวอร์ของเราเพื่อให้คนอื่นมาใช้งาน ตรงนี้ครับมันเป็นความสนุกที่ว่าเราได้มีโอกาสได้ลองของเล่นใหม่ ๆ ตลอด SRE นะครับจะอยู่ในองค์กรประเภทที่ service นะครับต้องการที่มี availability ตอบสนองความต้องการลูกค้าได้ตลอดเวลา เพื่อให้ service ของเรามี reliability ตามชื่อตำแหน่งมากที่สุด เป็นคนที่พร้อมจะลองของใหม่ๆ เราอาจจะต้องการ tools ใหม่ๆ หรือวิธีการใหม่ๆ มาช่วยแก้ปัญหา ดังนั้นคนที่ต้องการครับก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างจะลุยๆหน่อย อย่ากลัวที่จะต้องเจอปัญหาใหม่ๆครับ ยิ่งเรากล้าที่จะเจอกับปัญหามาก เราจะยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นครับ